ก็พาเพื่อนมาซ่อมตู้เย็นหารายได้เสริมนะครับ อาการของตู้เย็นใบนี้นะครับ ผมลองเสียบปลั๊กดูแล้วนะ คร่าวๆก็คือ คอมทำงานนะนี่คอมร้อนด้วย นี่นะ แล้วก็จับดูด้านข้างก็อุ่นๆโอเค แสดงว่ามันเย็นอยู่ น้ำยามีอยู่นะครับเพราะว่า ท่อทองแดงร้อนนะครับเดี๋ยวมาดูด้านใน โอเคด้านในก็มือจับๆดูนี่ประมาณสิบห้านาทีเย็นนะ นี่ไงไอเย็นออกมาละนี่ นี่ไอเย็นออกมาละ แต่เจ้าของเขาแกล้งว่า อ่า มันไม่เย็น ถ้ามันไม่เย็นนี่แสดงว่า ความเย็นได้นะครับแต่ว่า ความเย็น มันเยอะเกินมันไปพอกอยู่ตรงนี้แล้วก็ทำให้พัดลมอาจจะไม่หมุนหรือว่ามันไม่เย็นลงไปด้านล่าง น่าจะเป็นไปได้นะครับอันนี้น่าจะเป็นที่ ระบบ ละลายน้ำแข็งนะครับเดี๋ยวเราไปเทสดูที่ฮีเตอร์นะครับว่าฮีเตอร์ทำงานหรือเปล่านะครับและก็ใบเป็นท่อน ตัดไฟหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวเครื่องนี้ผมจะ มีเช็คอยู่สองอย่างนะ คือ ความเย็นมา ฮีเตอร์ทำงานหรือเปล่าแล้วก็ใบเป็นท่อนทำงานหรือเปล่านะครับ เราก็ต้องถอด ถอดตรงนี้ออกดูนะ วิธีการถอดก็ สังเกตมันจะมีน็อตหรืออะไรสักอย่างนะครับบริเวณนี้แหละ แล้วก็ดึงออกมานะครับ ปืดออกมานี่ ยังมีแค่เงี้ยงนะครับนี่สังเกตมีเงี้ยง มันไม่มีเอ่อ น็อตนะครับมันมีแค่เงี้ยงด้านในก็จะเป็นลักษณะนี้นะ นี่ก็เป็นเราจะเช็คอันที่ง่ายก่อนก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะดึงนี้ออกมา น้ำแข็งมันจะเกาะนี่นะ เสร็จแล้วมันจะมาอุดรูนี้ พออุดรูนี้เสร็จ มันไม่ลงไปข้างล่าง ข้างบนก็จะเย็น ทีนี้พอมันมาตันตรงนี้ปั๊บตันตรงพัดลมปุ๊บ มันจะหุ้มไว้หมดเลย ตรงนี้ก็จะเย็นน้อยข้างล่างไม่เย็นเลยนะครับ มันก็จะประมาณนี้ถ้าถอดปลั๊กออก ลองดูใหม่มันก็จะเย็นใหม่นะครับแต่ว่า มันก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม นะครับก็เลยลูกค้าให้ผมเอามาซ่อม ดูครับติดอะไร ค่อยๆแยะออกมา ว่า ด้านในมันเป็น ติดอะไรมั่งนะครับเดี๋ยวผมจะดูก่อนนะครับผม นี่จะเป็น น่าจะเป็นใบเมนทอนนะตรงนี้ ดูฟิวนี่แหละครับเดี๋ยวผมถอดมาดูกัน ฮีตเตอร์ ละลายน้ำแข็งนะครับพอน้ำแข็งมันเกาะตรงนี้นะ เกาะเสร็จนะครับ เอ่อมันก็ไม่สามารถที่จะละลายน้ำแข็งได้ถ้าฮีตเตอร์ เสียหรือว่าใบเมนทอนไม่จ่ายไฟต่อไฟให้ฮีตเตอร์ทำงานนะครับมันก็จะเกิดอาการน้ำแข็งเกาะนะครับก็ไม่เย็นนะ อันนี้ฟิวไม่ใช่อันนี้ก็ฟิว ไม่ใช่ฮีเตอร์เออไม่ใช่ใบเมนทอนนะเดี๋ยวใบเมนทอนอยู่ไหน มันจะอยู่ติดกับกระเป๋าตัวนี้แหละใบเมนทอนเนี่ย หรือฟิวอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวกันเดี๋ยวผมขอดูกันนะ โอกาสไอ้ครั้งตอนแรกนะครับเราต้องเช็ค นี่ครับฮีเตอร์ก่อนนะครับเราถอดปลั๊กตรงนี้ออกนะนี่ดึงออกมาเลย ตัวนี้ก็จะต่ออยู่กับตัวนี้นะนี่ ก็ดึงมามีสองสองขั้วนะครับเป็นฮีเตอร์แบบนี้นะ นี่ มันจะเป็นขดลวดอยู่ด้านในนะพอป้อนไฟเข้าไปเสร็จมันจะเกิดความร้อน พอเกิดความร้อนน้ำลายเอ้น้ำแข็งก็จะละลายนะครับเราจะเช็คตัวนี้ก่อนแล้วก็มาเช็คใบเมนทอนถ้าเกิดเราป้อนไฟเข้าไปนะครับ มันไม่ร้อนนะแสดงว่าไอ้ตัวนี้เสียถ้าเกิดร้อนเราก็เปลี่ยนใบเมนทอนได้เลยไม่ต้องลีลาอะไรนะครับผม เดี๋ยวเรามาตั้งย่านคูณสิบนะครับ เราจะวัดฮีเตอร์กันนะอันนี้ฝั่งหนึ่งวัดฝั่งนี้นะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น ฮีเตอร์อีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้นะสีขาวนี่นะเข็มต้องขึ้นนะถ้าเข็มไม่ขึ้นนี่ก็คือขาดนี่ขึ้น แสดงว่าฮีเตอร์ยังดีอยู่นะนี่ แต่ไม่รู้ว่าความร้อนยังได้อยู่หรือเปล่านะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็มาวัดฟิวส์ครับฟิวส์จะมีสองตัวนะนี่ คล้ายๆกับฟิวส์หม้อข้าวนะสองตัวนี้ แล้วก็ไล่สายดูนะครับวัดหัวถ่ายท้ายสายนะครับเดี๋ยววัดทีละตัวก่อนนะ มาวัดตัวนี้ขึ้นนะครับนี่ ตัวนี้ขึ้น นะครับสีแดงนะครับจิ้มเข้าไปนี้เลยอีกอีกหัวสายอีกสายหนึ่งจิ้มเข้านี้ เป็นสองเส้นนะเป็นนี้สีแดงกับสีขาวนะครับ ขึ้นแสดงว่าฟิวไม่ขาดเดี๋ยวเราดูตัวนี้กัน ตัวนี้ไม่ขึ้นนะเพื่อนนี่ตัวนี้ไม่ขึ้นจิ้ม จิ้มเส้นนี้แล้วก็สีเทานี่ปรากฏว่าเข็มไม่กระดิกแสดงว่าฟิวตัวนี้ขาด อาจจะไม่เสียที่ใบเบนทอนนะอาจจะเป็นที่ฟิวขาดเพราะว่าฟิวตัวนี้ คุมฮีตเตอร์อยู่นะครับ สาเหตุที่มันขาดอาจจะเป็นที่ฮีตเตอร์เสื่อมค่าเองนะครับหรือว่า อ่ามันช็อตมันถึงขาด ที่ปกติมันไม่น่าขาดนะครับเดี๋ยว เรามา test ฮีตเตอร์ว่ามันจะร้อนไหมนะครับ test รุ่น ฮีตเตอร์ตู้เย็นนะครับ นี่ก็ต่อสายไฟเข้าเลยสองร้อยยี่สิบโวลต์ฝั่งนี้ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็ฝั่งนี้นะครับ <coughs> ต่อแล้วก็พันเทปไฟนิดนึงครับเดี๋ยวมันจะ อ่า มันจะ มาโดนกันนะครับนี่อย่าให้มาโดนกัน หาอะไรรองนะครับอย่าวางที่พื้นปูนนะครับ ถ้าถ้ามันร้อนนั้นเพื่อนเสียบประมาณ สี่ห้า วินะครับตัวนี้ก็จะมาจับดูนี่มันจะร้อนเลย เดี๋ยวเสียบปลั๊กครับผม ปลั๊กเสร็จแล้วก็กดสวิตช์แป๊กเข้าไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าปิดครับ ปิดสวิตช์เสร็จนะครับ จับดู นี่ครับมันร้อนครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับมันร้อนแล้วจับไม่ได้เลยครับนี่นี่ครับมันจะเป็นไอขึ้นมาเลยนี่นะนี่ ครับโอเคแสดงว่าฮีตเตอร์ไม่เสียนะ แต่สาเหตุที่ฟิวขาดนี่ผมไม่แน่ใจนะอาจจะเป็น อายุการใช้งานของเขาหรือว่าอาจจะเป็นที่ฮีตเตอร์เสียเองนะ ก็ประมาณนี้เนาะโอเคครับผม ก็สรุปแล้วก็คือฮีเตอร์ยังพอใช้งานได้นะครับ ก็ ฟิวนี้ต้อง เปลี่ยนใหม่นะครับฟิวเปลี่ยนใหม่แล้วก็ เดี๋ยวมาดูฟิวกันว่ามันกี่แอมป์นะครับ ก็ผมจะตัดตัวนี้ออกเนาะ นี่ผมเป็น ฟิวมือสองของตู้เย็นสองประตูเหมือนกันนะ ที่มันยังใช้ได้อยู่คือวัดแล้วมันไม่ขาดเนาะผมก็จะเอามาแทนตัวนี้ โดยไม่ต้องซื้อใหม่นะ ทีนี้ ปลั๊กมันจะไม่เหมือนกันนั่นเพื่อนนะเราก็ต้องต่อสายใหม่นะครับ เราก็ต้องต่อให้ดีนะครับอย่าให้น้ำเข้าได้นะครับเดี๋ยวเรามาต่อสายกันครับ สั่งซื้อได้เพื่อนนะ นี่ตัวที่ผมสั่งมานะสิบสองโวลต์ ศูนย์จุดยี่สิบสาม แอมป์ สี่สิบวัตต์นะครับอันนี้ตัวของมันเองนะ นี่ก็เขียนว่า ศูนย์จุดสอง โวลต์ ศูนย์จุดยี่สิบสาม แอมป์ สี่สิบวัตต์ก็ดูตรงนี้นะ เอ็น เอ็ม บี นะครับประมาณนี้เนาะนี่โอเค ก็ของดูยี่ห้อเลยครับของมิซูนะครับของมิซูก็เดี๋ยวเราใส่ก็ใส่เสร็จแล้วก็ มันจะมีปลั๊กมานะก็เสียบเข้าไปเลยง่ายมากนะครับวิธีการก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเครื่องนี้ก็ ผมเปลี่ยนพัดลม ด้านบนใหม่นะครับ อาการนี้นะครับที่มันเสียนะ อ่าก็คือพัดลมมันไปติดกับน้ำแข็งเนาะมันก็เลยหยุด หยุดไปเลยนะครับ สาเหตุที่น้ำแข็งไม่ละลายเพื่อนมันจะมีฟิวอยู่ตรงกระบอกตรงนี้นะเป็นฟิวเล็กๆกลมๆขาวๆนะมันแปะอยู่ที่กระบอกนะครับมันไม่ตัดนะครับ มันไม่สั่งให้ ฮีเตอร์ตัด ฮีเตอร์ทำงานนะครับพอฮีเตอร์ไม่ทำงานเสร็จน้ำแข็งก็ไม่ละลายนะครับพอน้ำแข็งไม่ละลายมันก็พอกพอกพอกไปมันก็อาการเย็นก็หมดเลยพอการเย็นหมดนะครับพัดลมตัวนี้โดนน้ำแข็งเกาะนะครับไม่หมุนไม่หมุนไปไม่หมุนมาเสียครับ นี่ครับ พัดลมมันจะเป่าความเย็นลงมาด้านล่างนี่ครับอันนี้ตัว ปรับนะครับมันจะเป่ามาด้านล่างเพื่อให้ด้านล่างเนี่ยมีความเย็นนะครับนี่นี่รูมอยู่นี่นะครับ ก็การนี้ก็คือเปลี่ยน ฟิวที่ติดอยู่กระเป๋ากลมๆนะตรงแผงความเย็นแล้วก็เปลี่ยนพัดลมใหม่นะครับส่งลูกค้าครับผมอาการนี้ก็ไม่ยากนะ อาการ ก็คือเสียบปลั๊กเย็น เย็นแป๊บหนึ่งนะครับประมาณ สองสาม วัน แล้วก็ไม่เย็นเพราะว่าน้ำแข็งเกาะ มันไม่ละลายน้ำแข็งนะครับโอเคครับถ้าเป็นประโยชน์กดตามกดรูปกระดิ่งผมด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ ผมมีอะไรมาซ่อมให้เพื่อนได้ดูกันอีกสวัสดีครับ